Paella ค่ะพี่น้องซีฟู้ด paella นะคะ อาหาร เลิศรสชอบมากเลยค่ะพี่น้อง paella paella นะคะพี่น้อง paella paella
Paella.
Yeah, paella please.
Paella.
Paella. <laughs> Thank you, chef. Very nice. Thank you very much to <laughs> yes. Oh, thank you. Oh, you see ก็ให้เยอะเลย <laughs> นะคะ เพราะเพิ่งสุกใหม่ๆนะคะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็คือจะมีอาหารนะคะ พี่น้องโอ้ดูสิ มีอันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรลำนะคะ พี่น้อง เรียกผิด <laughs> เออ hello chef chef hello chef เออสิโอ้ลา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 อาหารเลิศรสกับพี่น้องกินได้ทั้งวันเลย นะคะ ทั้งไก่ทั้งลำมีกุ้ง นะคะ พี่น้องวันนี้อาหารเลิศรสนะคะ พี่น้องดูสิ กินสุดยอดเพราะว่าเขาน่ารักมาก เชฟคนนี้อัธยาศัยดีใช่เออ super you inside the YouTube <laughs> นี่ค่ะ อาหารนะคะ พี่น้องอึ๊บ โอ้ มีอะไรแล้วฟักทองพี่น้องไม่เคยกิน ลองชิมดูที่ฟักทองนะคะ อุ้ย ลอง try ลองกินฟักทองที่นี่ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะมีทูน่าไม่กินหรอกค่ะ เบื่อ นะคะ ก็การ์ดนะคะ พี่น้อง ก็จะกินอะไรให้มัน อันนี้หน่อยอันนี้บอกเผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดเลย ไม่มีเผ็ดสักอย่างนะคะ พี่น้อง ไปมาแล้วก็กินนี่เลยค่ะนะคะ กินกินกินอย่างเดียววันนี้ หิวค่ะพี่น้องนะคะ มี music ไปล่ะเชฟที่ give me much <laughs> is a ปุงปุน ปุงปุน I never eat it. Yeah. โอ้ยสิ่งลิขสิทธิ์นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องกินกันเด้อแซ่บหลายมื้อนี้หิวหลายค่ะนะคะมืดมือบ่ได้กินกลับมากินตรงโรงแรมค่ะพี่น้อง คือสะใจเลยก็ประทับใจคืออะไรน้ำพริกค่ะพี่น้องน้ำพริกเอามาตะบานนะคะพี่น้องพอเจอก็เฟิร์มปั๊บวันนี้รู้สึกลื่นเห็นไหมถ้าเรากินเผ็ดๆมันกินได้เยอะ เพราะว่าปกติกินไม่ได้เยอะนะคะกินไม่ได้เยอะก็มีนะคะน้ำแดงค่ะ นะคะ สุดยอดเลยวันนี้เหนื่อย วันนี้ไปเที่ยวมาสุดยอดเลยนะคะ พี่น้องบอกว่ากุ้งกินอีกแล้วค่ะพี่น้องเกือบ10ตัวแล้วค่ะ นะมีเชฟลองสิละค่ะนะคะกุ๊กมัก <laughs> เชฟพี่กิปปี้มั่วสิโอ้ enough enough อ๋อ โอเคแล้วค่ะเพราะว่าป้าไม่กินของหวาน ไม่กินไอศกรีม ไม่กินผลไม้เพราะไม่ชอบกินอาหารหนักอย่างเดียวนะคะ พี่น้อง paella นะคะเขาจะบีบมะนาวนิดนึงค่ะพี่น้อง แต่ว่าป้าไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ บีบมะนาวนิดนึงอึ๊บ นะคะ พอละ กินเสร็จก็บอกว่าไปเต้นนะไปเต้นนะว่าสัน You can make this for me one I want more นะสัน วันนี้ก็ กินกุ้งค่ะ พี่น้องเด้อวิธีกินกุ้งเด้อให้แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาอีกแล้วนะคะ นี่ น้ำพริกค่ะพี่น้องน้ำพริก เทใส่หัวมันพี่น้องเทใส่หัวมัน ถ้าหัวน้ำฝรั่งเบิงงงค่ะ <laughs> ฝรั่งเบิงงง หัวกุ้งนี่มันจริงๆพี่น้อง แซ่บอีหลี นะฮะมองแน่ล่ะ ฝรั่งเบิง งงค่ะ ไปอีมึงหิวโหยมาแต่คนไทยกินมันไม่มารยาท ฟันไม่ค่อยดีกินเถอะพี่น้อง Spicy. You want spicy, madam? Very hot. <laughs> ฝรั่งเขามองหน้าก็เลย อร่อยค่ะพี่น้อง ไปราดนะฮะ ซีเมียวเนาะ ถามว่าจะไปกินอาหารซีฟู้ดแล้วเราดูว่าที่นี่จะมีซีฟู้ดมันมีซีฟู้ดค่ะ แต่ไม่มีปลาหมึก มันคือคนเทปคนนี้ แล้วก็ ให้ลุงไม้เติมน้ำแดงค่ะ ตรงที่ว่าอันนี้มันเป็น ฟักทองของที่นี่ มันจะแข็งนิดนึงนะคะพี่น้องคือว่ามันไม่ได้นึ่งสุกนะคะ คือเขาแบบต้มอ่ะ แข็งๆกรุบๆ ก็โอเคมันกินก็โอเคค่ะพี่น้อง คือมันฟักทองฝรั่งมันก็ไม่เหมือนฟักทองไทยใช่ไหมคะพี่น้อง เป็นคนที่ไม่กินเปรี้ยวลองดู สีตุน ลิปสติกเหมือนละค่ะพี่น้องเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเสียวฟันนะคะ กินไม่ได้แล้วก็ดูสิหอยไม่มีเหลือเลย จะชอบกินข้าวมากกว่านี่ไปล่าวันนี้ทำไมไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ลูกคนละคน มันอาจยังไม่เข้าเนื้อนะพี่น้อง เขาทำเพิ่งเสร็จ ไปล่าค่ะ เชื่อไหมว่าสเปนเนี่ยนะฮะ ป้าเพิ่งรู้ว่าเกรดยี่ห้อเกรดนี่ของสเปนนะคะพี่น้อง แว่นที่ป้าซื้อราคา240 ยูโรนั่นคือเป็นของโมร็อกโก สวยและแพงนะคะป้าคิดว่ามันจะถูกไม่ถูกนะคะ แว่นนั้นเป็นของยี่ห้อโมร็อกโก นะคะ กล้องมีแต่แฟชั่น แว่นมีแต่วิชั่นสวยๆเลยของโมร็อกโกฮะ ไม่ห่างไกลจากสเปน แต่ที่นี่จะไม่มีคน มุสลิม ไม่มีมีแต่ฝรั่ง มา holiday ไปแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่วันนี้ มันแฉะมันไม่ค่อยแห้ง มันเพิ่งเสร็จนะคะเขาเพิ่งทำเสร็จ เราต้องกินเผ็ดๆเข้าไปมันถึงจะอร่อย น้ำพริกมาตะบานเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่เนี่ย ก็ตายเพราะน้ำพริกกับพี่น้อง <laughs> กระเป๋าหาย4 มื้อพี่น้องเพิ่งจะได้กระเป๋ามื้อนี้ล่ะ คิดดูดิ รอดตาย ท้องไม่มีเสียเลยพี่น้องเอ้ยอยากท้องเสียอยากเข้าห้องน้ำอึดอัดหลายวันนี้ได้กินเผ็ดๆอาจจะท้องเสียก็ได้นะคะอยากเข้าห้องน้ำอยากล้างท้อง You still work video? How many minutes? กุ้งค่ะพี่น้อง ไข่กุ้ง ไข่กุ้งค่ะพี่น้อง เต็มหัวเลย ไข่กุ้งนะคะ
Daarna 10 minuten.